กลุ่มของไททันทั้ง12ตัวที่ออกมา
อ่าอ่า
ก็คือแต่ละองค์ออกมาแบบหน้าตาดีหุ่นเท่หุ่นสวยกันหมดเลย
อ๋อนี่สิลูกพ่อ
Beauty Standard ของจริง
ดูมันแบบหน้าตาคนอะไรประมาณนี้ตัว
แบบหล่อสวยอะ
เออหล่อสวยเออเออ
ดีไซน์ก็คือหน้าตาเหมือนพวกมนุษย์นี่แหละ
อืม
ถ้าอย่างนั้นก็คือเราไปเริ่มกันที่พี่คนโตก่อนไททันองค์แรก ไททันองค์แรกเนี่ยเขามีชื่อว่าโอเชียนัสเขาเป็นไททันแห่งทะเลและน้ำเค็ม
เออสมชื่อสุด
<laughs>
ตามชื่อเลยโอเชียนนัส
ๆหรือคำว่าโอเชียนมันจะมาจากเทพองค์นี้ด้วยซ้ำ
อ่า
อุ้ยมันก็มีโอกาสเป็นไปได้นะคุณ
เออไม่รู้อันไหนมาก่อนนะแต่หมายถึงว่าถ้าเทพชื่อเนี้ยก็แปลว่าภาษาอังกฤษก็เอาคำว่าทะเลมาจากกรีกหรือเปล่า
มาจากไททันตัวนี้เปล่า
เออเพราะว่าภาษาโบราณอาจจะเรียกทะเลในชื่ออื่นอะที่ไม่ใช่โอเชียนอะไรอย่างนี้
นี่ก็อาจจะเรียกแบบภาษาอังกฤษก็อาจจะเรียกว่าโอเชียนัสเลยนะ แล้วแบบอังกฤษก็เอามาลดคำลงอ่ะให้กลายเป็นโอเชียน
อืมแล้วโอเชียนนี้ถือเป็นลูกคนแรกไหม
คนแรกกลุ่มไททันรุ่นแรกเนี่ยคือเขาจะไม่ได้มีลำดับอะไรบอกมากมายเว้ยว่าตัวไหนมาก่อนหลังแต่หลักๆจะมีแค่2ตัวจะมีแค่2ตัวที่เหมือนมีกำกับไว้ว่าองค์แรกกับองค์สุดท้าย
อืม
อ่า
อ่า
มีพี่สุดกับน้องสุดที่เหลือก็คะคะกันไป
เออ
ไม่ได้ชัดเจนใช่ใช่
อ่าอ่าอ่า
โอเคโอเชนัสที่เป็นพี่คนโต อย่างที่บอกไปก็คือเขาเป็นไททันแห่งทะเลและน้ำเค็ม ลักษณะเขาจะเป็นชายที่มีรูปร่างกำยำไว้หนวดเคราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีเขาที่หัวมีเขาวัวที่หัวเขา
มีเขาด้วย
มีเขาด้วยแต่ว่าท่อนล่างของเขาอ่ะจะไม่ใช่ขาแบบคนปกตินะท่อนล่างเขาจะเป็นงูหรือว่าหางปลา
อ๋ออยู่ในทะเล
แล้วโอเชนัสอ่ะเขาถือว่าเป็นเหมือนไททันที่เป็นต้นกำเนิดของน้ำทั้งหมดบนโลกเลยกับเป็นเทพแห่งมหาสมุทรด้วย
อ๋อคือมีแม่เป็นพื้นดินมีพ่อเป็นท้องฟ้าตัวเองก็เลยต้องเป็นน้ำเนี่ย
ซึ่งตอนแรกอ่ะเขาก็เป็นเหมือนเจ้าสมุทรนี่แหละก่อนที่โพไซดอนจะมาคุมทีหลัง
อ๋อเออเออเออก็ว่าอยู่
ใช่ใช่เพราะโพไซดอนก็เป็นเหมือนเจ้าทะเลใช่ไหม
เพราะว่าโพไซดอนเขาก็ได้เป็นแบบเหมือนสมญานามเขาอะเออมันเขาเป็นเจ้าสมุทรเจ้าทะเล
อืมแต่มันคนละเจนไงคนละเจนกัน
เออมันคนละเจนเนี่ยเออ
ก่อนจะโดนเทพโอลิมปัสยึดอำนาจอะไรอย่างนี้
ช่วงสงครามนะ
ใช่ใช่ช่วงนั้นแหละก็คือหลังจากจบสงครามอะไรงั้นโพไซดอนก็จะมาเหมือนมาคุมทะเลด้วย
มาแทน
อาจจะไม่ได้ถึงกับมาแทนพี่แต่เหมือนอาจจะเปลี่ยนหรือว่าแบ่งเขตกันควบคุมอะไรงั้น
อืมอืมอืม
แล้วคราวนี้เรามาดูความหมายของชื่อของโอเชียนัสกันคือในตำนานกรีกอ่ะมันหมายถึงความกว้างใหญ่กับความลึกลับของมหาสมุทร
อืม
และดีไซน์ของเขาที่มีเครายาวกับท่อนล่างที่เป็นงูอ่ะเขาบอกว่ามันหมายถึงกระแสน้ำที่ไหลไปทั่วโลก
อ๋อ แบบเลื้อย
ความแบบลื่นไหลลื่นไหล
มันเป็นเหมือนสายน้ำที่แบบทำให้โลกอ่ะมันเกิดชีวิตหรือว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดวัฏจักรอะไรอยู่ตลอดเวลา
อ่ามันก็เหมือนความเชื่อหลายๆความเชื่อที่เราเคยเล่าไปในกำเนิดโลกกำเนิดมนุษย์อะไรเงี้ยเพราะว่าน้ำมันเป็นจุดกำเนิดของทุกสิ่งอะไรเงี้ยคล้ายๆกันคล้ายๆ
อืม
egypt ที่บอกว่าเริ่มจากน้ำท่วม
อ่าใช่
เออในเมโสก็บอกว่าเออเทพแห่งน้ำเนี่ยมาเป็นองค์แรกอะไรเงี้ยคล้ายๆกัน
ใช่ใช่ประมาณแบบที่พี่บอกเลยเพราะว่าพวกชาวกรีกเขาก็เหมือนให้ความสำคัญกับน้ำเหมือนกันอ่ะคล้ายๆกับพวก egypt เหมือนกัน
อืม
แล้วชาวกรีกอ่ะเขาจะมีความเชื่อว่าโลกอะแบน
อ่าความเชื่อยุคเก่า
เออ คือเขาเชื่อว่าโลกอ่ะมันเป็นเหมือนกับเหมือนเป็นแผ่นกลมๆแบนๆแล้วรอบโลกอ่ะก็คือโดนล้อมด้วยทะเล ไอ้ทะเลที่ล้อมรอบอ่ะก็คือโอเชียนัสนี่แหละ
อ
อ๋
อ่
ืม
อ
า ก็คือ ocean แบบกว้างใหญ่สุด
สมชื่อ
ใช่ก็ขององค์แรกก็จะประมาณนี้เทพแห่งทะเลและน้ำเค็ม
ๆอืมองค์แรกมาก็ยิ่งใหญ่ละ
<laughs> พอของโอเชียนัสอ่ะเขาเป็นน้ำเค็ม ก็เลยมาคู่กับเมียที่เป็นน้ำจืด
อ๋อมาคู่กัน
<laughs>
คือเหมาครอบครัวนี้คือเหมาละเรื่องน้ำเรื่องอะไรคือเหมา
คือครบและน้ำทุกอย่างอ่ะ
เออ
เมียเขามีชื่อว่าทีทิส องค์นี้เป็นในท่าน้ำจืดที่เป็นสัญลักษณ์ของการเติบโตและการให้อาหารไอ้เรื่องการให้อาหารอ่ะพวกแหล่งน้ำจืดพวกแม่น้ำหรือว่าลำธารอะไรเงี้ยเป็นเหมือนตัวที่ให้ชีวิตเหมือนกันไอ้สององค์เนี้ยพลังเขาจะมาแบบคู่ๆกันเลยคล้ายๆกัน
มันเพราะว่าสัตว์มันต้องหล่อเลี้ยงด้วยน้ำจืดไงมันไม่มีสัตว์ที่มันกินน้ำเค็มเท่าไหร่หรอก
อืมก็จริง
แล้วลักษณะของไททันทีทิสเนี่ยเขาจะมีลักษณะเป็นเทพีที่ใส่เสื้อคลุมเป็นเสื้อผ้าที่แบบมีความพลิ้วไหวเหมือนสายน้ำส่วนในมือเขาก็จะถือเป็นเหยือกน้ำเอาไว้แบบกำลังเทน้ำอยู่
อ๋อทุกอย่างจะสื่อไปถึงแบบความเป็นน้ำทั้งหมดเลยทั้งผัวทั้งเมียเลย
ใช่ใช่มีความอ่อนช้อยอะไรอย่างงี้ แล้วที่เราเล่ากันไปก่อนอันนี้ก็คือที่ไกอาเขาเป็นคนที่สร้างโลกใช่ไหมแล้วลูกๆของเขาจะเป็นเหมือนกลุ่มที่มาคอยช่วยให้โลกมันเสร็จสมบูรณ์มากขึ้นอ่ะก็คือเพิ่มองค์ประกอบของโลกเข้าไป
อืม
อืม
ก็จะมีไททันทีทิสกับโอเชนัสเนี่ยแหละที่เหมือนคอยเป็นน้ำที่แบบอยู่บนโลกเป็นน้ำทะเลกับน้ำจืดอะไรอย่างนี้คู่ๆกันมา
อ๋อแล้วก็หล่อเลี้ยงชีวิตบนโลกไปเรื่อย
ใช่ใช่แล้วไททันคู่เนี้ยคือเขากำเนิดลูกออกมาอีกเยอะมากแบบเยอะจริงๆอ่ะคือออกมาทั้งหมด 6,000 องค์
ๆโอ้โห
โอ้ my god
โห เยอะอะไรขนาดนั้นน่ะ
ที่มันเยอะเพราะว่าแต่ละองค์อ่ะมันมีความเกี่ยวข้องกับทะเลกับแม่น้ำหรือว่าเมฆฝนอะไรอย่างงี้หมดเลย
คืออารมณ์แบบเหมือนหลายๆองค์นั้นก็คือไปแบบแยกกันดูในแม่น้ำทั้งแบบหลายๆสายอะไรประมาณนั้นปะหลายๆน่านน้ำ
เออคือแบ่งกันไปดูแลแต่ละองค์อาจจะไปประจำแต่ละจุดไปเลยอ่ะแล้วเขาจะแบ่งเป็นเพศออกมาก็คือกลุ่มแรกที่เป็นเทพผู้ชายอ่ะกลุ่มเนี้ยเขาจะเรียกว่าโพตามอย เทพผู้รักษาแม่น้ำ 3,000 องค์ และที่ออกเป็นเทพีอ่ะเขาจะเรียกว่าโอชินิต จะเป็นเทพีแห่งทะเล 3,000 องค์
อ่าผู้ชายให้ดูแลแม่น้ำ
ผู้หญิงดูทะเลผู้ชายดูแม่น้ำ
ใช่
เออ
หรือบางอย่างก็อาจจะผสมผสมกันแต่ว่ามันมีความเนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องน้ำพวกนี้แหละ
อืมทั้งฝนน้ำพุอะไรพวกเนี้ยก็คือรวมไปด้วยใช่ไหม
6,000ก็ดูแลได้เกือบทั้งโลกอ่ะ
น่าจะครอบคลุมแล้วแหละนะ
<laughs> เออทุกเส้นอ่ะ
เออมันจะมีกลุ่มหนึ่งอะที่เป็นลูกๆของไททันคู่เนี่ย มันครอบคลุมไปถึงแบบแม่น้ำในนรกด้วย ก็จะมีอะเครอน เฟเกทอนโคไซตัส ลิซีแล้วก็สติก
อ๋อขนาดแม่น้ำในนรกยังต้องไปดูแลนะ
โอ้ไปถึงในนรกอ่ะ
เออ
เหล่านี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นแม่น้ำในนรก
อืมความจริงเรื่องแม่น้ำเรามีพูดแบบนิดๆหน่อยๆในตอนนรกนะรวมนรกอะ ว่าแบบคนตายจะถูกพาไปที่แม่น้ำไอเครอนก่อนแล้วก็พาไปกินแม่น้ำที่ลีทีเพื่อแบบลบความทรงจำก่อนไปโดนลงโทษอะไรเงี้ย
อ๋อคือไล่ step ไปใช่ไหม
ใช่ทุกอย่างมันมีขั้นตอน
อ่าแล้วก็กลับมาที่คู่เมื่อกี้ก่อนก็คือโอเชนัสกับทีทิสเนี่ยสองคนเนี่ยพอมันแต่งงานแล้วอยู่ด้วยกันนานๆอ่ะมันทำให้โลกอุดมสมบูรณ์ก็จริงแต่มันมากเกินไป มันก็เลยทำให้โลกเริ่มเกิดน้ำท่วมขึ้นมา
โอ้ชิบหายละ
ไอ้คู่นี้ก็เลยตัดสินใจแยกทางกันเลยเพื่อให้ภัยพิบัติเกี่ยวกับน้ำท่วมอะไรเงี้ยลดลงไป
อ๋อแปลว่าทุกครั้งที่น้ำท่วมแปลว่าสองคนนี้มันมาเจอกัน
อืม
ก็ไม่รู้ว่าทำอะไรกัน
เออน้ำท่วมน้ำเจิ่งใช่
<laughs>
ก็อาจจะสนุกสนานกันเลย
เออก็น้ำนองอยู่อะ
<laughs> เออเว้ย
โอเคแล้วก็มาตัวที่3กันกับไททันกลุ่มดาวไครอัส
เป็นไททันแห่งกลุ่มดาวเลยว่ะ
ใช่เป็นไททันเทพแห่งกลุ่มดาว
<laughs> ตำแหน่งเขาก็ฟังดูเท่แล้ว
ใช่ ซึ่งแบบสัญลักษณ์ตัวเขาเนี่ยจะเป็นแกะ
อ่า
ซึ่งไปตรงกับกลุ่มดาวแกะสัญลักษณ์ของราศีเมษ ซึ่งไอราศีเมษเนี่ยมันจะเป็นกลุ่มดาวในช่วงฤดูใบไม้ผลิ ก็คือเป็นช่วงเดียวกันกับวันขึ้นปีใหม่ของปฏิทินโบราณของกรีกด้วย
อ่า
ไคลอัสเนี่ยเขาจะมีลักษณะเป็นยักษ์ที่สวมชุดเกราะสีน้ำเงิน
เฮ้ยสุดเท่
ใช่แล้วก็จะมีแบบว่าเป็นจุดแบบเหมือนเป็นดวงดาวแต้มเป็นจุดๆอ่ะ รอบเสื้อเกราะเลย
แสดงถึงความเป็นเทพแห่งดวงดาวของเขา
ใช่แล้วก็บนหัวเขาเนี่ยเขาจะสวมหมวกนักรบที่เป็นเขาแกะยื่นออกมา
อืม รักแกะสุดชีวิต
<laughs> บุคลิกของเขาเนี่ยจะเป็นแบบว่าเป็นคนที่มีความดำมืดเงียบขรึม แล้วก็บางทีเนี่ยเขาว่ามีคนจินตนาการว่าไคลอัสเนี่ยจริงๆอาจจะเป็นแบบเป็นแกะเลยอ่ะ
โอ้โห
หนักเลยทีเนี้ย
เป็นแกะแบบยืนสี่ขานะ
เออ
<laughs>
<laughs> เพี้ยนอยู่
เออ
ซึ่งไคลอัสอ่ะเขาถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความแบบมั่นคงสมดุลแล้วก็เป็นแบบเป็นคนเหมือนรักษาสมดุลของจักรวาลอะไรพวกเนี้ยตาม ตำนานของกรีก
อ่า
ก็หน้าที่หลักๆของเขาก็คือการควบคุมดูแลพวกหมู่ดาวดวงดาวต่างๆแล้วก็ยังเป็นคนที่สร้างแผนที่ดวงดาวที่ช่วยนำทางผู้คนในยามค่ำคืนอีกด้วย
อ๋อคือเขาคนนี้นี่เอง
เขาคนนี้แหละแล้วก็ตอนที่พูดไปว่าเขาไปตรงกับราศีเมษที่เป็นแบบว่าวันขึ้นปีใหม่ของปฏิทินกรีกใช่ไหม
อือฮึ
บางคนเขาก็บอกว่าเนี่ยที่มีปฏิทินเนี่ยอาจจะเป็นเพราะไคอัสด้วยก็ได้อะไรอย่างนี้
อืมปฏิทินดวงดาวอ่ะ
ใช่ ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเขามีหน้าที่ในการกำหนดกลางวันกลางคืนด้วยแล้วก็วันเดือนปีตามความเชื่อของกรีกโบราณ
กำหนดกลางวันกลางคืนว่ะ
ยิ่งใหญ่
แต่เหมือนว่าไอ้หน้าที่กำหนดกลางวันกลางคืนเนี่ยเขาจะไปแบบว่าเหมือนร่วมมือกับพี่น้องเขา
อ่า
ซึ่งเขาก็มีครอบครัวเขามีเมียด้วยเมียเขาชื่อว่ายูริเบียเทพีแห่งท้องทะเล แล้วก็มีลูกด้วยกัน3ตนก็คือแอสตาอุส เป็นเทพแห่งดวงดาว
อืม
แล้วก็เพลัสแล้วก็เพอร์เซส นี่คือเหล่าลูกๆของเขา
ก็เกี่ยวข้องกับดวงดาวกันหมด
ใช่เกี่ยวข้องกับดวงดาวกันหมดเลย
ใช่
ต่อมาก็จะเป็นไททันตัวที่4ไออาร์พิทัส
ไออาร์พิทัส
ใช่ไออาร์พิทัสเป็นไททันแห่งอายุไขและความตาย
อุ้ยสุดเท่
ความตายมาว่ะ
<laughs> คือตอนแรกตอนกูหาข้อมูลกูนึกว่าแบบเอ้ยมันต้องเป็นไททันที่ดุมากได้เลยอ่ะ
เพราะแบบความตาย
ใช่แต่เอาจริงแล้วไออาร์พิทัสอ่ะเป็นแค่คนที่คอยกำหนดแบบชะตาชีวิตเพราะว่าเขาเป็นคนกำหนดอายุไข โดยเฉพาะมนุษย์เขาก็เลยถูกแบบยกให้เป็นเทพแห่งความตาย
อ่า
ใช่แล้วก็ไออาร์พิทัสเนี่ยในภาษากรีกอ่ะมันจะแปลได้ประมาณแบบ ผู้เจาะทะลวงไอความหมายเนี่ยมันก็เลยทำให้เขาได้อีกฉายาหนึ่งก็คือเป็นแบบเทพแห่งงานฝีมือด้วย
อ่าเป็นสาย craftman ว่ะ
เป็นสายคราฟ
เจาะทะลวง
แต่ฉายาก็แปลกๆอยู่
<laughs>
เออ
เอาจริงอ่ะไอตัวไออาร์พิทัสอ่ะอาจจะเรื่องราวไม่ค่อยจะมีอะไรเท่าไหร่แต่เหล่าลูกๆของเขาเนี่ยคือสุดยอดเลย โด่งดังสุดๆใช่เริ่มจากเมียเขาก่อน
โด่งดังเลยเหรอ
เมียเขาคือไคลเมเน่เป็นเทพีแห่งโลกใต้พิภพ
อืมอยู่ใต้ดิน
ใช่แล้วส่วนเหล่าลูกๆเขาเนี่ยอย่างที่บอกไปคือสุดยอดแห่งความโด่งดัง
ตัวอะไรบ้าง
อย่างเพอร์เมเทอุส เอพิเมเทอุส
อ่าเทพสร้างมนุษย์
ปั้นมนุษย์จากดินเหนียวอ่ะ
เออ พวกรักมนุษย์ทั้งหลาย
ปั้นออกมาหลายๆสี
<laughs>
ใช่ก็นอกจากสองพี่น้องสร้างมนุษย์จากดินเหนียวแล้วเนี่ยก็ยังมีแอตลาสแล้วก็ เมเนทิออสด้วย อันนี้คือเหล่าลูกทั้ง4ของเขา
อืม
อืม
นี่ตัวดังๆนะลูกเขาเนี่ย
ใช่ <laughs> ซึ่งแบบพวกเหล่าลูกชายของเขาเนี่ยเหมือนแบบถูกบรรยายว่าเพราะพวกเขาเนี่ยเลยทำให้มนุษย์มีลักษณะนิสัยที่อย่างโพรเมธีอุสเนี่ยคือมีความฉลาดมีสติปัญญาสูง ก็เลยทำให้มนุษย์เนี่ยเกิดความเจ้าเล่ห์ขึ้น
อ่า
ส่วนอเพเมธีอุสเนี่ยมันซุ่มซ่ามก็เลยทำให้เกิดคนโง่ขึ้น
สมแล้วที่เป็นน้องพี่
<laughs> เออส่วนแอตลาสเนี่ยเขาว่า มันเป็นคนที่กล้าหาญเกินไป
อืม
แล้วก็เมเนทิออสเนี่ยเขาคือไททันแห่งความโกรธ
อืม
มันก็เลยทำให้ส่งผลให้มนุษย์อ่ะมีความหยิ่งยโสแล้วก็มีความหุนหันพลันแล่นอารมณ์รุนแรงอะไรเงี้ย
อ่าหัวร้อนหัวร้อน
<laughs> ก็แบบครอบครัวนี้ก็ทำให้แบบมนุษย์มีลักษณะนิสัยที่มันแบบมีการแสดงออกที่มันหลากหลาย
<laughs> อ่าก็เกิดเป็นอารมณ์ของมนุษย์ขึ้นมา
ใช่ก็จะประมาณนี้ครับ
อ่ะตัวต่อมาตัวที่ห้า สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือไททันแห่งแสงสว่าง
เฮ้ย
นี่ถ้าไม่มีแสงแล้วจะมองเห็นจะใช้ชีวิตยังไง
เดินตาบอดมั่วซั่วเลยทีนี้
เออมันก็จะมืดบอดกันหมดเลยล่ะ
ต้องมีเทพองค์นี้ยังไงล่ะ
เออเจิดจ้ามาเลยครับ
ซึ่งเทพไททันแห่งแสงเนี่ยเขาชื่อว่าไฮพีเรียน
เฮ้ยชื่อซะเท่
ชื่อเท่สุด
รู้สึกว่าชื่อของไททันนี่เท่ทุกตัวเลยนะ
ๆเออ
อืมแบบมันต้องเข้ากับหน้าตา
หล่อสวยไม่พอชื่อต้องเท่ด้วย
เออ
ซึ่งไฮพีเรียนเนี่ยเขาไม่ได้เท่อย่างเดียวแต่เขาเนี่ยคือเทพแห่งแสงสว่างบนท้องฟ้าที่ส่องสว่างไปทั่วโลก
เฮ้ยพระอาทิตย์
โอ้โหทั่วโลกอีกแล้ว
ซึ่งไอ้แสงเนี่ยทำให้ทุกคนแบบมองเห็นโลกได้ไม่งั้นจะใช้ชีวิตกันลำบากเลย
คือต้องมีเขาคนนี้แหละ
โอ้นี่สเกลพลังเขาคือแบบเพื่อทำให้ทุกคนมองเห็นเลยนะ
ใช่คือแบบขาดไม่ได้อะตรงเนี้ย
<laughs> เออ
ซึ่งต่อให้เขาจะเป็นเทพแห่งแสงใช่ไหมแต่ว่าเขาอะเหมือนเคยลงมาปรากฏตัวให้ชาวบ้านเห็นด้วย
อืม
แต่ว่าเขาจะลงมาในรูปของคนธรรมดาที่แบบร่างกายกำยำเหมือนกัน
<laughs>
มือนี่เหม็นเปรี้ยวมาเลยกำยำ
โอ้โห
คนละย้ำพอแล้ว
เออ <laughs> แต่ว่าเขาจะเป็นคนที่กำยำกำบึกแต่ว่าหน้าตาแบบสดใสใจดี
อ่าเป็นตะลุงใจดีคนหนึ่ง
เออเป็นแบบตะลุงกล้ามบึกมาแบบยิ้มอ่อนนิดนึง
ยิ้มอ่อนว่ะ
เออ
เออยิ้มอ่อนหน่อย ซึ่งไฮเปอเรียนเนี่ยชื่อของเขาเนี่ยมันจะหมายถึงผู้เฝ้ามองจากเบื้องบน คืออารมณ์แบบเป็น The Watcher นิดนึงอ่ะ
อ๋อก็คือแบบไม่ทำอะไรเลยดูอย่างเดียวแล้วก็ให้แสง
เออเป็นเทพแห่งแสงและผู้เฝ้าดู
แต่พอเป็นแสงก็เลยต้องแบบเหมือนอยู่ด้านบนป่ะ
ใช่มันต้องคอยอยู่ด้านบนเพื่อแบบส่องลงมาให้มนุษย์ได้รับพลังนี้ไปใช้อะไรอย่างงี้
อืม
อ่า
ซึ่งในเรื่องเล่าเนี่ยในเรื่องเล่าโบราณเนี่ยเขาจะเล่าว่า ไฮเปอเรียนเนี่ยจะคอยดูแลส่วนต่างๆของท้องฟ้าเว้ย
อ่า
เหมือนแบบตรวจดูว่าทุกอย่างมันเข้าที่เข้าทางหรือเปล่าอะไรเงี้ยเฮ้ยมีดาวแล้วหรือยังก้อนเมฆประมาณนี้
อืม
มีแบบแสงลงมาประมาณนี้พอไหมตรงไหนไม่โดนแสงบ้างเนี่ยเขาจะคอยขยับดาวต่างๆแล้วก็คอยดูแลความสมดุลของโลก
ดู feel เหมือนเป็น QC อ่ะมาทำ checklist อ่ะ
เออคืออะไรที่มีแสงบนท้องฟ้าเนี่ยคือเขาเนี่ยจัดเรียงเอาไว้
อืมก็คือจับตาดูพ่อตัวเองนั่นแหละ
<laughs> ว่าพ่อขี้หัวร้อนเนี่ย
เออ
ซึ่งนอกจากเขาจะเป็นเทพแห่งแสงคอยดูแลท้องฟ้าอะไรแล้วอะแต่แสงของเขาอะมันจะไม่ใช่แค่เรื่องกายภาพอย่างเดียว
อ่า
แบบกายภาพคือแสงที่เรามองเห็นที่เราสัมผัสได้ว่ามันเป็นแสงลงมาถูกป่ะ
อ่าใช่
แต่ว่าแสงของไฮพีเรียนเนี่ยมันจะหมายถึงสติปัญญาแล้วก็ความรู้ด้วย
มันแบบนั่งสมาธิแล้วเห็นแสงอะไรประมาณนั้นแหละ
เออแบบปิ๊งไอเดียขึ้นมาแล้วแบบมีแสงขึ้นบนหัวแบบมีหลอดไฟขึ้นบนหัวอะไรเงี้ย
เชิงเปรียบเปยอ่ะ
แสงแห่งความฉลาดว่ะ
เออมันจะหมายถึงแบบความรู้อ่ะการรับรู้ว่าแบบเชื่อเรารู้สิ่งนี้แล้วนะแล้วแบบเหมือนเห็นแสงอะไรเงี้ย ไฮพีเรียนเนี่ยก็จะเป็นเทพแห่งแสงในการแบบในการตื่นรู้อ่ะ
โอ้โหโคตรเท่ในการตื่นรู้อ่ะ
ขี้ออกแล้ว
เออคือ คือยิ่งใหญ่สุด
เออยิ่งใหญ่จริงยิ่งใหญ่จริง
นอกจากเราจะมองเห็นว่ามีอยู่จริงแล้วมันยังอยู่ภายในตัวเราด้วย
เออนี่มันแสงสว่างจากเทพนี่นะที่ทำให้เราคิดออก แล้วก็เหมือนหาข้อมูลไปหาข้อมูลมาเรื่องเทพองค์เนี้ย
อืม
เขาเหมือนไปเชื่อมโยงกับเรื่องอื่นๆด้วยอ่ะวันนี้ก็เลยมีเกร็ดที่น่าสนใจนิดนึงมาฝากคั่นไว้ก่อนเลย
อ่าขั้นเลย
คั่นไว้ก่อนตรงนี้ก็คือชื่อของไฮพีเรียนเนี่ยเขาถูกเอามาตั้งเป็นชื่อของต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วย
เหรอ
ในโลกเลยเหรอ
ใช่ก็คือต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกปัจจุบัน
อ๋อคือทุกวันนี้ก็ยังอยู่อีกเหรอ
ใช่ทุกวันนี้ก็ยังอยู่แล้วเขาก็ตั้งชื่อต้นเนี้ยว่าไฮพีเรียน
โอ้โหสุดว่ะ
อืม
ใช่ซึ่งต้นไม้เนี่ยมันเป็นต้นไฮเปอเรียนมันเป็นฉายาของต้นเรดวูดต้นหนึ่ง
อืมอืม
อ่า
ที่อยู่แถวอุทยานแห่งชาติในแคลิฟอร์เนียของสหรัฐอเมริกานี่แหละ ก็คือต้นไฮพีเรียนเนี่ยคือต้นไม้ที่สูงที่สุดในโลกในปัจจุบันซึ่งใน Guinness World Record อ่ะเขาบันทึกไว้ตอนปี 2019 ว่าต้นนี้มันสูง 116 เมตร
อืม
โอ้โห
โอ้โห
หูสูงมาก
ก็คือประมาณตึก 35 ชั้นต้นไม้เนี่ย
เออไปปีนเล่นกันไหม
เออ
<laughs> ปีนเป็นปีอ่ะ
<laughs>
นั่งดูรูปอ่ะต้นมันใหญ่แบบมากๆเลยเว้ย
แล้วมันอยู่มากี่ปีวะเนี่ยมันถึงใหญ่ได้ขนาดนั้นอะ
แล้วยังอยู่อ่ะ
เออไปลองหาอายุมาเขาบอกว่าอยู่ประมาณ600ถึง800ปี
โอ้โหแล้วไม่มีอะไรไปยุ่งกับมันได้ด้วยนะ600 ถึง 800 ปีเนี่ย
สบายสบายอ่ะ
เขาเรียกว่าเติบโตมาได้ดี
เออเติบโตมาได้ดีสุด
แสดงว่ามันก็ยังโตต่อเรื่อยๆใช่ไหม
ๆใช่แต่ตอนนี้มันยังแบบมีชีวิตอยู่อ่ะมันก็ยังโตต่อไปเรื่อยๆแต่ว่าไอ้ที่ตั้งของต้นไฮเปอเรียนเนี่ยเขาบอกว่าเขาต้องเก็บไว้เป็นความลับเลยทางแบบอุทยานของสหรัฐอ่ะ
อ๋อเหรอ
ทำไมอะ
เพราะว่าเขาบอกว่าถ้ามีนักท่องเที่ยวไปบ่อยๆมันอาจจะมีผลกระทบต่อต้นไม้ได้มันอาจจะหยุดโตหรือมันอาจจะตายหรือมันอาจจะแบบได้รับสารอาหารไม่เพียงพอเพราะต้นมันใหญ่มากมันต้องแบบ รากมันต้องรับสารอาหารได้มาก
อืม
นักท่องเที่ยวบางคนมันมือบอนด้วย
ๆใช่เขาก็เลยเป็นกฎหมายไปเลยว่าห้ามเข้าใกล้ต้นไม้นี้แล้วถ้าใครฝ่าฝืนเนี่ยจะโดนแบบเข้าคุก6 เดือนหรือไม่ก็ปรับ$5,000อะไรอย่างเงี้ย
6 เดือนแค่เข้าไปใกล้ต้นไม้
เอาเรื่องเอาเรื่องอันนี้เอาเรื่องอยู่
ใช่ <laughs> คือแบบมันก็เหมือนเป็นสมบัติของโลกใบเนี้ย ที่แบบต้องอนุรักษ์
เออเออ
เออ
อันนี้คือแบบคั่นไว้ก่อนคือไปเจอคำว่าไฮพีเรียนแล้วมันไปเจอต้นไม้เลยก็แบบ เขาเอามาจากชื่อเทพองค์นี้เพราะว่าแบบอาจจะเป็นไททันที่ยิ่งใหญ่หรืออะไรประมาณเนี้ย
เออเออเออรับแสงไง
อ๋อสังเคราะห์แสง
<laughs> สังเคราะห์แสงก็เลยเป็นเทพแห่งแสงแล้วกันเป็นไททันแห่งแสงไป
เออ
<laughs> นี่คั่นไว้
ก็ถือว่าเฟี้ยวอยู่อันเนี้ย
โอเคมาต่อที่ไททันไฮเพอเรียนกัน
อ่า
ก็คือไททันไฮเพอเรียนเนี่ยในเรื่องราวของกรีกอ่ะมันมีหลายเรื่องเลยไว้ที่พูดถึงไฮเพอเรียนไว้ ซึ่งเขาจะยกย่องไททันตรงเนี้ยไว้ยิ่งใหญ่มากๆก็คือถ้าเปรียบเทียบกับตำนานอื่นๆอ่ะก็จะคล้ายๆราใน
อืม
egypt เลย
อ๋อเทพแห่งดวงอาทิตย์
เป็นเทพแห่งแสงที่แบบมีความสร้างสรรค์แล้วก็สร้างชีวิตขึ้นมาด้วยอะไรเงี้ยเหมือนแบบถ้าไม่มีแสงก็ไม่มีชีวิต
อ่า
คือเหมือนในเรื่องราวในวรรณกรรมโบราณเนี่ยเขาจะเปรียบเทียบไว้แบบเป็นเทพที่ยิ่งใหญ่ไททันที่ยิ่งใหญ่เทียบกับราได้เลยอะไรเงี้ย
นี่ขนาดแค่ตัวที่ห้าแล้วเนี่ย
แต่ว่าพลังของไฮพีเรียนอ่ะมันจะมีข้อแม้อยู่ก็คือไอ้พลังแห่งแสงเนี่ยเขาจะต้องรวมพลังกับไททันอีกองค์หนึ่งเพื่อจะทำให้มันสมดุลได้อะสมดุลของทั้งโลกเนี่ย
คือมีตัวเดียวไม่ได้
ต้องแบบช่วยกันดูแลก็คือเมียของเขา
ต้องมาคู่กัน
คือไททันองค์ที่6เนี่ยเป็นเมียเขาแล้วเป็นเทพแห่งแสงเหมือนกันแต่คนนี้จะชื่อว่า TPTR
TR อันนี้คือพลังเหมือนกันเลยใช่ไหม
ใช่ก็คือเขาเป็นไททันแห่งแสงเหมือนกันแต่ว่าหน้าที่จะต่างกันนิดหน่อย แบบช่วยกันทำอะไรอย่างงี้
เออเออ
ซึ่ง TR เนี่ยพลังของเขาอ่ะเขาจะมองว่าแบบพลังของ TR เป็นแสงที่แบบเป็นจุดเริ่มต้นของกลางวันกลางคืนอะไรเงี้ย
อืม
แบบเป็นจุดเริ่มต้นของตอนกลางวันแล้วก็ทำให้ความมืดมิดหายไปอะไรแบบนั้น
อ๋อเป็นรุ่งอรุณเป็นแสงแรกของวัน
เป็นแบบอันนี้จะเปรียบเหมือนดวงอาทิตย์ได้อยู่ ก็คือพอมีแสงอะไรขึ้นมาดวงใหญ่ๆเนี่ยอันนี้จะเป็นพลัง TR
อ๋อ
แต่คล้ายๆดวงอาทิตย์ในสมัยโบราณที่เขาเชื่อกัน
ก็แสดงว่าเวลาพระอาทิตย์เริ่มขึ้นเนี่ยก็เหมือนเทพีองค์เนี้ยใช้พลังขึ้นให้แสงขึ้นมาละ
ประมาณนั้นแล้วก็พอมีแสงส่องลงมาเป็นแดดลงมาเนี่ยแดดเนี่ยอาจจะเป็นไฮพีเรียน พอเขามองว่า TR เนี่ยเป็นคนที่ดูแลการเคลื่อนที่ของเวลา
เออเออ
ก็แปลว่าเขาอาจจะนับดวงอาทิตย์ว่าแบบอยู่ตรงนี้คือเวลานี้อะไรเงี้ยเป็นหลักก็คือคิดว่าพระอาทิตย์เป็น TR
ตอนนี้ภาพที่เห็นก็คือแบบไฮเบเรียนเป็นแบบเหมือนแสงที่ส่องลงมาแต่ว่า TR จะเป็นเหมือนตัวต้นแสงที่นึกตามมานะ
เอออาจจะแบบคือแบ่งกันทำงานอะไรประมาณนี้
เออเออ
แต่ซึ่งเขามองไอ้แสงเนี่ยเป็นเหมือนสัญญาณของการเริ่มต้นใหม่เหมือนการเริ่มต้นของวันอ่ะ ก็เลยถูกมองว่าเป็นแบบดูแลเรื่องเวลาด้วยเรื่องการขึ้นมาของแสงอาทิตย์ก็เหมือนการเริ่มต้นใหม่อะไรเงี้ย
อืม
แล้วนอกจากนั้นพวกแสงดาวแสงอะไรอ่ะแสงจากดาวเหนือดาวนำทางอะไรเงี้ยก็เป็นแสงของ TR นี่แหละ ที่คอยไว้นำทางนักเดินเรืออะไรเงี้ย
อ่า
แล้วพอเขาไปยุ่งเกี่ยวกับดาวเนี่ยเขาก็จะมีบางที่แล้วกันที่บูชาเขาในฐานะเทพีแห่งการพยากรณ์ด้วย
อ๋อเกี่ยวกับดวงดาว
มีความโหราศาสตร์อะไรกันมาหน่อย
นิดนึงใช่ ซึ่งไททันทั้งสองคนเนี่ยเขาก็ผลิตแสงกันไป จนวันหนึ่งเขาแบบเกิดไปผลิตลูกขึ้นมา
<laughs>
<laughs>
แสงไม่เอาละเอาลูกละ
นอกจากผลิตแสงแล้วยังผลิตลูกด้วย ก็คือมีลูกด้วยกันเนี่ย3องค์
อ่า
คนหนึ่งก็คือเทพเฮลิออสคนที่สองเป็นเทพเซเลเน่ อีกคนหนึ่งเป็นเทพอีออส
อ๋อนี่ไงเฮลิออสมาแล้ว
ใช่ซึ่งลูก3คนของเขาอะเป็นเทพที่เกี่ยวกับแสงหมดเลย
กลางวันกลางคืนนะ
อย่างเฮทิออสเนี่ยคือเทพแห่งดวงอาทิตย์คนแรกก่อนที่จะมาเป็นอพอลโลก็จะเป็นเฮทิออสก่อน
อ่าใช่
ส่วนเซเลเน่เนี่ยก็จะเป็นเทพแห่งดวงจันทร์แสงจันทร์อะไรอย่างนี้ ส่วนอีออสเนี่ยก็จะเป็นตัวแทนของรุ่งอรุณไป เป็นเหมือนแสงยามเช้าแทนแม่อะไรอย่างเงี้ย
ก็แบ่งหน้าที่ชัดเจนกัน
ใช่ซึ่งครอบครัวนี้ก็จะเป็นเหมือนครอบครัวแห่งแสงสว่างกลมๆเลย5คนเนี่ยผลิตแสงกัน
ฟังแล้วเหมือนออกลูกมาเพื่อแบบทำหน้าที่แทนอ่ะ
เหมือนแบบขี้เกียจละ
แบบผลิตแสงเหนื่อยแล้วไง
ไปแบ่งกันทำบ้างสิ
<laughs> ส่งต่อแล้วแสงจะดับไปแล้วไม่ไหวแล้ว
<laughs> ก็ประมาณนี้ครับเทพองค์ที่6
เออเฟียวเทพแห่งแสง